เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กไปอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยไม่รู้แม่ทิ้งลูกหายไปไหนอ่ะขังเอาไว้ในห้องแล้วเด็กเนี่ยบางทีไม่มีข้าวกินเนี่ยชาวบ้านเขาต้องมาช่วยเหลือแล้วพบว่าน้องอายุแค่4 ขวบเท่านั้นเองค่ะ
ใบเฟิร์นอยากออกมาไหมคะ อยากออกใช่ไหม อยากมีเพื่อนไหมคะ
ลุงหิวน้ำหนูเอาน้ำให้ลุงกินหน่อยได้ไหม ไหน ไหนเอาน้ำให้ลุงกินหน่อย อ๋อหนูมีน้ำกินด้วย ไหนอันนี้หนูเอามาให้ลุงกินเหรอ โอ้เก็บไว้ก่อน ได้แล้วได้แล้ว
ออกได้แล้ว ได้แล้วครับ
เนี่ยค่ะ
ไม่แต่เด็กน่ารักนะ
ใช่น้องน่ารัก
เด็กน่ารัก
น้องยังไม่รู้เรื่องอะไรอะไรเดียงสา
แต่ ไร้เดียงสาน่ารักแต่คุณแม่ไม่คิดถึงลูกเหรอ
นั่นสินะ
ปล่อยให้ลูกอยู่บ้านหลายวันนะ
ลูกน่ารักออกจากขนาดนี้
ถูกใช่ไหมฮะ
นะคะดวงใจของคุณแม่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยหายไปไหนนี่คือภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าของหอพักเนี้ยว่าเห็นน้องอายุ4
ครับ
ขวบเนี่ยถูกขังอยู่ในห้องลักษณะคือด้านนอกอะค่ะมีการล็อกแม่กุญแจเอาไว้แบบเนี้ยคือเด็กออกไปไหนไม่ได้แต่หน้าต่างเปิดเอาไว้นะชะเง้อดูด้านในก็จะมีของกินมีน้ำเป็นขวดบ้างแบบนี้ค่ะน้องเองเนี่ยยังวิ่งเล่นสนุกสนานอย่างที่เห็นพอมีผู้ใหญ่มาคุยน้องก็คุยด้วยน้องก็มีความสุขนะเวลาที่มีคนมาหาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าค่ะอยู่ในซอยทุ่งกลมตาลหมันนะคะบริเวณอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเหตุการณ์นี้ไปหมดเลยรองนายกเทศมนตรีนะคะแล้วก็จะมีผู้กำกับสภ.หนองปลือเนี่ยไปด้วย
ครับ
น้องนะขออนุญาตเรียกว่าน้องเฟิร์นอายุ4 ขวบลักษณะก็คือถูกขังอยู่ในห้องแบบนี้ค่ะจนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นงัดห้องออกมาเพื่อจะช่วยเหลือน้อง
ครับ
โดยตรวจสอบในห้องเนี่ยเจอถ้วยข้าวขวดน้ำดื่มที่เอาไว้ให้น้องกินประทังชีวิตเสื้อผ้าบางส่วนแล้วก็ใบเกิดของน้องนะคะที่ถูกเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเนี่ยคือมีข้าวมีข้าวข้องแบบนี้
โอ
คือดูแล้วมันก็ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะนะ
ถูกต้อง
เนี่ยไม่ค่อยเป็นสัดส่วนคือมีอะไรก็มาวางเอาไว้อะ
ไม่แล้วแต่เวลาน้องเขาหิวหรือว่าน้องจะทำอะไรน้องทำไงอ่ะ
เนี่ย นั่นสิคะอายุแค่4 ขวบทำอะไรได้ฝั่งของเจ้าของหอพักเนี่ยแหละพี่หนุ่มที่เขาอ่ะเห็นแล้วเขาก็เอ๊ะคือเจ้าของหอพักเขาบอกว่าน้องมักจะร้องหมายความว่าพอเด็กหิวอะค่ะก็ตามปกตินิสัยของสัญชาตญาณเด็กก็จะร้องบอกว่าหิวข้าวหิวข้าวนั่งร้องไห้กระจองงอแง
ครับ เออ เหมือนคล้ายๆว่าบอกคนข้างๆห้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าแม่เนี่ยไม่รู้หายไปไหนนะคะ
เอา
คนข้างๆห้องเองเจ้าของหอพักเองพอได้ยินเสียงก็ต้องมาช่วยเหลือเอาข้าวมาให้แล้วพอเห็นว่านานวันเข้าเอ๊ะแม่น้องไปไหนไม่กลับมาดูสักทีนะคะก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าของบ้านเช่านี้ยังให้ข้อมูลเพิ่มอีกว่าห้องนี้คนที่มาเช่าเป็นชายต่างชาติค่ะ
อ่า
ชายต่างชาติเนี่ยเป็นสามีของแม่เด็ก คืออาจจะมีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงแต่ไม่รู้เขาจดทะเบียนกันหรือเปล่านะ
เออตอนแรกก็กำลังงงเพราะว่าถ้าเป็นชายต่างชาติมาเช่าเนี่ยก็จะเหมือนว่าเด็กฝรั่งแต่อันนี้เป็นเด็กคนไทยเป็นเด็กคนไทย
ต้องเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า ก็ อาจจะเป็นประมาณพ่อเลี้ยงเนี่ยมาเปิดให้พูดง่ายๆระยะหลังเห็นว่าแม่เด็กกับชายชาวต่างชาติน่าจะเลิกรากันไปค่ะแล้วแม่เด็กเองเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่บ้านหลังนี้เท่าไหร่นะคะพอเด็กหิวก็จะตะโกนเรียกชาวบ้านชาวบ้านเองเขาก็สงสารนะคะต้องหาข้าวมาให้น้องกินค่ะ
3 เดือนจ้ะ
ประมาณ3 เดือนใช่ไหม
ประมาณ 3 เดือน
อันนี้เขามาเช่าเองหรือว่ามียังไง
ฝรั่งเขาเช่าให้อยู่
ฝรั่งเขาเช่าให้อยู่ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็อยู่กับลูกเขาเอาลูกมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วไอ้ที่เขาหายไปเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
ประจำ
ประจำเลย
ไม่เคยอยู่
นานไหม ไปที
ก็ต่างที่ก็ไม่อยู่หลายวัน
หลายวัน
หลายวัน
แล้วน้องเขากินอะไรยังไงอะป้า
อ้าวก็เราก็ให้กินไง
เขาได้ฝากฝังอะไรกับเราไว้ไหม
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่บอกไม่อะไรเลย
มันไปตอนคืนเนี่ยมันก็หนีไปตอน
เนี่ยจนถึงขนาดนี้แล้วไม่รู้คุณแม่ดูข่าว
ครับ
GMM25 เราอยู่หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าคุณแม่ยังไม่แสดงตัวเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพาเด็กน้อยวัย4 ขวบคนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วก็ส่งตัวให้ทางมูลนิธิบ้านจริงใจไปดูแลชั่วคราวนะคะ
ครับ
ระหว่างนี้ติดต่อแม่ของน้องนี่แหละนะคะต้องมารับตัวน้องไปดูแลต่อ
เอออันนี้สงสารเด็กอยู่นะ
ใช่ค่ะน้องน่ารักนะ
คุณแม่เห็นลูกสาวคุณแม่ติดต่อก็ได้เพราะว่าเหมือนว่าทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ให้
ค่ะ
จะได้สื่อสารกันนะครับว่าตกลงแล้วคุณแม่ยังไงอะไรยังไงนะ
ค่ะ
ติดขัดอะไรก็บอกเขาไปนะครับคุณผู้ชมครับ